เรามาที่ฉานครับ แล้วก็แจกเสื้อผ้า ใครอยากได้ก็หยิบเอาไปเลย ตามใจเนาะ ได้แล้วก็ เออ ได้เหรอเสื้อผ้า โอ้ จ้าเรามีมาแจกอีกเพียบครับ เต็มรถเลย โอ้ได้ตุ๊กตาน้อยก็
อ๋อค่ะเนอะ
โอเค
สนุกเลย
ขายป่ะครับ
ขายครับ
โอ้ขายดีเนาะ
มาขาย มาขายดี มาขายเฉพาะเลยนี่
โอ้
ผักบอ
แล้วแต่ใครจะหยิบเอาครับ เขาไม่ได้รังเกียจเขาแบบพอใจมากแล้วเขาก็หยิบ นะต่างคนก็ต่างหยิบต่างคนก็ เอาพอที่ตัวเองใช้ได้ครับเขาก็พอแล้วก็ไม่ได้หอบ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 แล้วกลับบ้าน ฉันฉันเอาแบบเนี้ยฉันเลือกใส่ได้ฉันเอาไปเลยก็โอเคไปเดี๋ยวพาไปดู เมือง สีป้อ บินไปเด้อบินไปเด้อ
เส้นทางการเดินทางของเราวันนี้เดินทางด้วยทางอากาศครับ เรามุ่งหน้าสู่เมืองแจ๊ะแมซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญในอดีต ประตูการค้าระหว่างพม่าและจีน ช่วงยุคอังกฤษปกครองพม่า เมืองแจ๊ะแมก็จะเป็นจุดการค้าสำคัญ ถ้ามองจากอดีตย้อนกลับไป เมืองแจ๊ะแมกับสิ่งปลูกสร้าง จะเป็นการผสมระหว่างจีนและอังกฤษ มองจากด้านบนจะเห็นได้ว่าตัวเมืองใหญ่จนสุดลูกหูลูกตา จนผมต้องลงไปสำรวจกับเพื่อนชาวพม่า จุดสำคัญก็คือความบันเทิงที่อยู่ด้านล่างครับ
มาดูโรงหนังเก่า ของพม่าครับ ซึ่ง น่าจะเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ที่ยังใช้ได้อยู่ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนพาเข้าไปดู อีไซเงี้ย ถ้าไม่มีเพื่อนพม่าก็ไม่ได้มาอย่างนี้หรอก มันจะเหมือนโรงหนังเก่าแถวแถวเมืองพลลาม่าแถวบ้านเราป่ะไม่รู้ แต่เนี้ยโรงหนังตั้งแต่สมัยยุคอังกฤษปกครองครับ เมื่อพม่าปฏิวัติ แล้วก็ยึดโรงหนังนี้ไปเป็นของรัฐบาล จากนั้นเขาก็ พยายามบอกว่า เฮ้ยผู้ มาบริหารได้ไหมโรงหนังนี้ว่างั้น ก็เลยมาเลย อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ มาดูมาดู อือหือ มีผีหลอกไหมเนี่ย โอ้ เป็นเก้าอี้ไม้ เก้าอี้ไม้เก่าครับ ซึ่งเป็นเก้าอี้นั่งชมภาพยนตร์หมายเลข เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นหมายเลขแบบแบบอังกฤษครับ นี่เห็นไหม ก่อนแล้วก็จะมี เลข ของพม่าและอังกฤษผสมกัน โอ้โหแม่เจ้า ฮ่า expensive จริงๆ สุดยอด Up the side
Yes. Don't go. Ah, ah.
Have no key. อ๋อ
No key.
no key อ๋อ ไม่มีกุญแจ อือหือ สมัยก่อนนี่คนคงแบบ เต็มเพียบเลยนะ ชัดเจนไหมครับ อันนี้แหละคือโรงหนังเก่า ของเพื่อนผม เขาบอกว่าเขาจะฉายรอบปฐมทัศน์พิเศษ ที่จะพาเพื่อนๆมาดูกัน ก็โรงหนังนี้มีอายุยาวนานกว่า ร้อยปีแล้วครับ น่าจะร้อยปีได้ ถ้าใครอยากมาดูโรงหนังร้อยปีที่ยังฉายหนังอยู่ ในยุค เอ่อ ไม่รู้ว่ายุคไหนที่ร้อยปีขึ้นอ่ะ ก็ลองมาดูครับในยุคอังกฤษเรื่องเฟื่องฟูในยุคอังกฤษ ที่ เจ็ดสิบแปดสิบปีก่อนนู่นก็ลองมาดูครับ
จากเมืองแจ๊แมเราก็ยังเดินทางด้วยทางอากาศเพื่อไปยังบ้านต้นอ้อย ซึ่งเป็นจุดนัดพบระหว่างทีมสนับสนุนด้านล่าง ที่จะส่งมอบเครื่องกีฬาและอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆ ที่รอคอยการมาเยือนของพวกเรา รอยยิ้มและสีสันของเด็กๆที่นี่ทำให้คณะพวกเรามีความสุขที่ได้เห็นน้องๆรอรับสิ่งของที่เพื่อนๆจากประเทศไทยฝากส่งกับพวกเรามามอบให้กับเณรน้อยและเด็กๆที่ส่งรอยยิ้มให้พวกเราตลอดเวลา ขอขอบคุณที่ฝากความสุขมาให้เด็กๆเหล่านี้ครับ